ร่วมสืบสานอุดมการณ์ที่ผ่านมาด้วยศรัทธาสู่การเลือกตั้งสภาของเกษตรกร ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรี เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเป็นมาและความสำคัญของพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระเบียบสภาเกษตรกรแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้ได้รับการสนับสนุนและการเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งโดยกรมการปกครอง และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีร่วมรับฟังการขับเคลื่อนงาน ภารกิจด้านการบริหารจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมทั้งมอบนโยบายการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกร ซึ่งเป็นการเลือกตั้งในรอบ หก ปี เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในบทบาทและอำนาจหน้าที่ของสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ให้เป็นไปตามระเบียบสภาเกษตรกรแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้มีผู้แทนองค์กรเกษตรกรทำหน้าที่เป็นสภาเกษตรกรตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องภายใต้แนวคิด ร่วมสืบสานอุดมการณ์ที่ผ่านมา ด้วยศรัทธาสู่การเลือกตั้งสภาของเกษตรกร เพื่อทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือ และเร่งรัดขับเคลื่อนงานด้านการเกษตร ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร รวมทั้งการพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรและครอบครัว มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้